วันนี้มาเจอกับ Hero Spotlight ว้าว ไม่ใช่นะครับ รายการที่แล้ว วันนี้มาเจอรายการกับสัตว์ Spotlight แล้วกันนะครับ ผมจะ ล่านกตัวหนึ่งนะครับ หรือว่าจะเป็นไก่ก็ได้นะ ชื่อว่า WESTern CAPERCAILLIE นะครับ เป็นนกที่เท่มากๆ ผมชอบมากๆ ส่วนตัวนะครับ ก็วันนี้เลยมีในเกมนี้ด้วย จัดไปเด็รออะไรนะครับ นก capercaillie เนี่ย ตัวนี้จะใหญ่สุดในบรรดากลุ่มของสปีชีส์นี้แล้วนะครับ ก็เขาจะหน้าตาคล้ายๆกับตัว Black Grouse นะครับ รู้จักกันในเรื่องของการขอเดทนะครับ ตัวผู้ขอเดทพิธีกรรมนี้ ตัวผู้จะแสดงอ่า performance ต่อหน้าตัวเมีย ด้วยการพองขนครับ แล้วก็ร่ายระบำ นะครับ ระหว่างที่ผสมพันธุ์เนี่ย ตัวผู้เนี่ยจะมีความดุเดือดมากนะครับ เรียกว่าดุร้ายนะ aggressive นะครับ แล้วก็ตัวผู้เนี่ยมีการฆ่ากันด้วยนะสำหรับตัวผู้อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือแย่งคู่นั่นเอง เวลาตัวผู้แย่งคู่ก็มีการฆ่ากันได้นะครับ อาจจะมีการตายได้เนาะ ตัวเมียใน capercaillie เนี่ย แยกไม่ยากเลยนะครับ เขาจะแยกจากขนาดแล้วก็สีไซส์ของตัวนะครับ ก็คือตัวผู้ใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ตัวเมียจะเล็กกว่า ชัดเจนเลยนะครับใหญ่กว่าชัดเจนครับ ส่วนตัวเมียเนี่ยจะอยู่กับลูกๆของมันนะครับ อยู่กับเด็กๆนิดหน่อยนะครับ ส่วนตัวผู้เนี่ยจะอยู่คนเดียวครับ ชอบไปไหนคนเดียวนะครับ เอ่อแล้วก็ชื่อของ capercaillie เนี่ยมาจากภาษา เกลิกนะอ่านว่าคาปูคอลี่ คาปูคอลี่คาปูครอย <laughs> ประมาณนี้นะคาปูคอยนี่แหละนะครับ หรือจะแปลว่าม้าป่านะครับ horsewood ก็มีชื่อเรียกนามแฝงนะว่าม้าป่า <laughs> ม้าป่าน่าจะพยศเก่งนะครับตัวนี้ เอ่อนิสัยเขาเนี่ยจะมีความ ระแวงนะ แล้วก็ดูเดือดในตอนผสมพันธุ์นะครับ เอ่ออาศัยอยู่ในป่านะครับป่าเก่าๆหน่อยรกๆหน่อย ก็คือได้ยินดีนะครับ มองเห็นดีแต่ว่า ได้กลิ่นไม่เก่งนะครับ ตัวผู้เนี่ยโดดเดี่ยวนะครับ ส่วนตัวแม่เนี่ยอยู่กับฝูงเล็กๆครับ active เขาก็คือหากินในกลางวันนะครับ กระสุนที่ใช้คือคัสหนึ่งเนาะปกตินะครับ สปีชีส์คือ Tetraol Ologalus นะครับ ส่วนระดับการล่าเนี่ยก็คือง่าย นะนั่นก็คือเรื่องของตัวนก capercaillie ในเกมนี้นะครับ ก็มีการบอกใน codex นะ เราเปิดอ่านได้นะครับ นกตัวนี้อยู่ในแผนที่เอ่อ Medved Taiga แล้วก็ตัว Revontuli นะครับ แต่ผมเนี่ยเล่นแค่ Revontuli เป็นส่วนมากนะครับ Medved ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ตัว Medved เนี่ยมันก็มีแต่ผมไม่ค่อยได้ป่ามันรกไปหน่อย ผมแนะนำว่าเล่น Revontuli แล้วกันนะครับ ส่วนที่ที่เขาอยู่เนี่ยเท่าที่ผมเห็นเนี่ยก็คือทั้งแผนที่เลยนะครับ ก็เรียกว่าทั้งแผนที่นะครับ โซนจะเป็นบนๆหน่อยนะครับ เขาจะ ตีสี่เนี่ยแปดโมงเดี๋ยวเขาเริ่มหากินแล้ว แต่แล้วตอนบ่ายๆจะนอนนะครับ ก็นอนถึงเย็นเลยใช่ปะ นอนยาวๆนะครับ นอนทั้งวันทั้งคืน ส่วนปืนที่ผมจะใช้เนี่ยก็ใช้ตัวที่เป็นเอ่อ สิบ จี เอ นะครับลูกซองตัวนี้นะครับ ถ้าใครไม่มีก็ใช้ สิบสอง จี เอ ก็ได้นะครับ แล้วก็อีกปืนนึงก็คือตัวไวรัสนะครับจุดสองสองเนาะเอาไว้ยิงไกลนะครับ อันนี้เอาไว้ยิงไกล อันนี้เอาไว้จับจอกนะครับ ก็พกไว้สองปืนนะในการล่านะครับ Canadian Goose สามอุ้ยสีขาวอย่างสวยเลย โอ้โหสีขาวสวยเพียบ เป็นเป็นฝูงเลยว่ะ Canadian Goose ไปที่ไหนนะครับโอ้ย Canadian Goose เนี่ยน่าจะอยู่แถวริมน้ำทะเล แถวนี้แหละนะครับเนี่ยริมฝั่งแบบนี้ น่าอยู่แถวนี้เนาะ อาจจะเป็นเวลากินข้าวเวลาเขากินข้าวเนี่ยเขากินแถวแถวริมริมน้ำนะเออเขาเขาเดินกินเหมือนกันนะครับ น่าสนใจนะนกตัวนี้ ตอนนี้ผมอยู่ห่างจากจุดที่ผม mark ไว้เนี่ยประมาณ แปดสิบ เมตรนะครับเป็นจุดที่คิดว่าน่าจะมา เขาน่าจะอยู่นี่แหละนะ ผมตามรอยเท้าเขาเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย ยาวแบบนี้เลยนะครับบินไปบินมาบินไปบินมาเนาะ ตอนนี้จุดที่เขาอยู่เนี่ยประมาณแปดโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะครับผมมาประมาณเก้าโมงสี่สิบผมว่าเวลานี้สวยแล้วครับใกล้ๆสิบโมงนี่สวยแล้ว ถ้าเขาจะมาเนี่ยจะเจอแถวนี้ ครับจะย่อแถวนี้นะแล้วก็ดักรอนะครับ ผมก็จะเจอนะครับในวันนี้ ไม่ใช่ครับขี้กระต่ายไม่เอา เอ็มูตัวนี้อีกแล้วไม่เอา อะไรบินอีกอะ Canadian Goose สาม สาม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 โอ้โหฝูงเบลเลอร์เบล่า โอ้โหฝูงเกิดเยอะมาก โอ้โหเต็มฟ้าเลยว่ะ มูดนี่มันทะเลาะกับผมอีกแล้วเมื่อวานนี้ก็มากวน <laughs> วันนี้ก็มากวนอีก อะไรของมันวะ ผมยังไม่ได้ยินเสียงนกไอ้ capercaillie ร้องเลยนะครับ ไม่รู้อยู่ไหนจริงทุกคน อ้ายน่าเป็นห่วงจัง จะเจอเขาไหมเนี่ยวันนี้ ส่วนนกอื่นเนี่ยบินเต็มฟ้าเลย โอ้โห อันนี้คือ Thunderbean Goose นะครับ ถ้าจะเป็น diamond เนี่ยก็ต้องเป็นห้าเนาะ ผมเจอแค่สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สองนะครับ ไม่มีเลยทุกคน นี่ก็ไม่มีนะครับ Canadian Goose เนาะ อะไรอ่ะ What เฮ้ย <laughs> บินใส่หน้า <laughs> โอ้โห control trophy diamond มาวะไอตัวนี้แหละที่เราตามหา เอ้า บินเสิร์ฟถึงหน้า <laughs> ไดไม่ไดวะเนี่ย โอ้โหไดไม่ไดวะเนี่ย ผมว่าจะเป็น diamond นะ สองหนึ่งครับไป <laughs> โอ้ยมันจะเกลืออะไรขนาดนั้นวะเนี่ย กดลูกซอง สิบ จี เอ แบบ hip shot ไม่ได้เล็งเลย <laughs> โอ้ยอย่างงาโอเค ไม่ได้นะ สี่จุดสาม นะครับ ถ้าเขาจะเป็น diamond เนี่ยต้องเป็น สี่จุดหก แล้วคราวนี้น้ำหนักมันอ่ะ สี่ถึงห้า ใช่ป่ะ เออ ถ้ามันเป็น สี่จุดหก เนี่ยผม diamond ไปแล้ว ผมว่าไม่ได้อีกแล้วนะครับอ๋อ เกลืออีกแล้วแม่งเอ้ย วันอะไรของมันวะ ข้างหน้ามีหนึ่งในโซน เป็นนิโซนตอนเช้านะครับ กินข้าว จะลองไปดูนะครับ ตรงนี้ไม่รู้ว่ามีกี่ตัว เออลงไปหาสัตว์แต่ไม่เป็นไร จะลองค่อยๆคานไปแล้วกันนะครับ ลอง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  เอ้าตัวเมียเหรอ อู้ ระยะประมาณหนึ่งร้อยหกสิบครับ เป็นตัวเมียลอง สัตว์ตัวนี้เนี่ยจะมีขนแลด้วยนะครับ อู้ลอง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  ตัวนี้เขามีสีแลก็คือตัว leucistic กับสี pale กับมีสองสีนะ ถ้าเจอของดีก็น่าจะเป็น rare นะครับ ตัวเมียก็เป็น rare ได้ทุกคน ข้างหน้านะครับ ลองไม่ไกลเลย อืม น้ำหนัก หนึ่งจุดสอง กิโล น่าจะเป็นตัว silver ธรรมดาครับ เอามาแล้วเหรอ บินข้ามหัวเลย ชิบหายละ <laughs> ไหนอะ โดนปะ เอ้า เวนเอ้ย หมดแต่ลีลาผม น่าจะยิงโดนอยู่นะครับอ๋อแต่ว่าเจ็บช้าไปหน่อย เนาะ <laughs> ตัวแรกก็พลาดๆแบบนี้แหละนะครับ ธรรมดา เออมีรอยเลือด น่าจะไม่รอดนะครับ อู้ สามดอกเลยเหรอ ว้าย กระจุยกระจายว่ะ นี่ก็อีกเลือดหนึ่งนะครับ โอ้โห เหมือนจะโดน limit ไม่รู้ว่าคะแนนจะแตกหรือเปล่านะ อ๋อฮะ เป็นบอนส์ธรรมดานะครับ ก็น้ำหนักตามตัวเลยเนาะ ก็คือถ้าจะได้ diamond เนี่ยน้ำหนักต้อง สี่จุดหก นะครับ ตัวนี้คือน้ำหนัก หนึ่งจุดแปด นะครับ เป็นสีออกเหรอ ธรรมดา <laughs> ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ สีธรรมดาเนาะ เหมือนนกปกติเลย โอเค เจ็ดร้อยแปดสิบนะครับ ไม่เร็ว ไม่เร็ว feeling feeling capercaillie ตัวนี้ นู่นนู่นนู่นไปแล้ว โอ้โห โอ้ my god ทิศ W นะครับ เป็นตัวผู้ สี่ถึงห้า อืม โอเค จะไกลเปล่าไม่รู้เนี่ย ตามเขาทันเปล่าไม่รู้นะ ตรงนี้นะครับที่เราเจอ โอเคมาไว้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เมตรนะครับ เอ่อ ตามนกค่อนข้างจะเหนื่อยนะ ไม่มีรอยเท้านะครับ เพราะนั้นถ้าเขาบินเมื่อไหร่ก็ถือว่าซวยนะครับ เราต้องรอจังหวะที่เขาบินแล้วก็ landing ลงมา ถึงจะเจอรอยเท้าแล้วก็อาจจะตามได้นะครับ แต่ถ้าคุณคิดว่าตามไม่ไหวก็ไปดักเอานิโซนแล้วกัน จะลองตามดูนะตัวนี้ คะแนนสวยอยู่เมื่อกี้นะครับ น้ำหนักประมาณ สี่ถึงห้า กิโล นั่นปะ เจอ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  ชาเวลนะครับตัวนี้ ระยะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ โอเค ระยะสวยนะครับ ไปเปิดเลย สวยงามทุกคน ตามมาไม่เสียเปล่า <laughs> ได้ยิงก็ถือว่าแจ๋วนะครับ คะแนนโอเค อาจจะได้ลุ้น diamond นะ โอเค ดูคะแนนนะครับ เป็นสีปกติเนาะ diamond หรือเปล่า โอ้โห แม่งเอ้ยยัง ยังคงโกต่อเนื่องว่ะ waterfall จริงๆนะครับ โอ้โห <laughs> ยังคงไม่ได้อยู่ดี หาต่อไปเดินจนมาเจอป้าย <laughs> ป้ายบอกว่าวิวกับบ้านพักทางขวานะครับ ทางนู้นว้ามันไปไหนวะเนี่ย ไปนี่เหรอ อ๋อ ตามสายทางนี่ไปใช่ไหม โอเค ขึ้น อ่ะ บ้านอยู่นี่จริง แล้วก็วิวอยู่นี่จริง <laughs> เดินจะหลงอยู่ในป่านะครับ อุ้ย เจออีกแล้ว สี่ถึงห้ากิโล อะไรอ่ะ <laughs> มีอะไรร้องวะ สนใจนะครับ เน้นนกอย่างเดียว ตามไปเท้าไปครับ วันนี้ฝนตกด้วย ภูมิอากาศก็มองไม่ค่อยเห็นเลย เออ มองลำบากนิดนึงนะครับ หมอกหนาด้วย โอเค ยังเดินอยู่นะ คงชิลนะครับ ยังไม่รู้ตัว อืม ทางนี้ตามไปทุกคน เดินเดินย่อๆสลับกันไปนะครับ ยังคงเดินอยู่นะ นกอื่นเราจะไม่สนใจนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะหลง เดี๋ยวจะหลงตัวนะ โอเค ผมเดินมาเจอนิโซนว่ะ เออเป็นนกฮาเซล ไม่ต้องสนใจมันนะครับ เราเน้น capercaillie นะครับ เอ่อ ตัวผู้แน่นอนนะครับ น้ำหนักอาจจะได้ลุ้น diamond อีกแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา eating สี่ถึงแปด อ่ะฮะ เขายังคงเดินไปทางขวาครับ คงจะอยู่ไม่ไกลมาก ไม่น่าจะเกินสองร้อยเมตรนะครับ โอเค ยังคง walk ปกติ เอ่อ เวลานี้น่าจะเป็นเวลาเปลี่ยน need zone แล้วครับ ตอนนี้เวลาเปลี่ยน need zone แล้วนะ มันเป็นเก้าโมงแล้วครับ เขาอาจจะเข้าจุดนอนนะครับ กินเสร็จน่าจะนอนเนาะ เอ่อ ต้องหาจุดนอนต่อนะครับ ถ้าเราตามรอยเท้าไปแบบนี้เราจะเจอจุดนอนมันด้วย <laughs> แต่คิดว่าคงจะยังไม่ถึงได้นอนหรอกครับ น่าจะเจอกลางทางมากกว่าเนาะ เออนกบินเพียบเลย สนใจนะครับ รอยเท้าไปทางนี้ แบบนี้นะ ลอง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 โอ้ยไม่ใช่ แบ็กกอดไม่เอา หน้ามันเหมือนกัน <laughs> เขาบอกว่าตัว Black God กับ capercaillie เนี่ยคล้ายๆกันนะครับ สปีชีส์เดียวกันเนาะ แต่ตัว capercaillie จะใหญ่กว่านะครับ ใหญ่มันใหญ่ที่สุดแล้วในบรรดาสัตว์หน้าเหมือน โอเค สี่ถึงห้า กิโลไปทางนี้นะครับ ตามไปทุกคน ตอนนี้ผมตามมาตั้งแต่ตรงนี้นะครับ เป็นรูป W เลย <laughs> WESTERN CAPERCAILLIE นะครับ คือถ้าผมไม่ส่อง เดี๋ยวมันก็อาจจะเป็นตัว capercaillie ไงครับ ผมก็จะหาตัวไม่เจออีกนะครับ โอเค ยังคงขี้ drop นะ dropping ครับ ปุ๊บปิ๊บนะ ปุ๊บปิ๊บเป็นโอนอยู่เลย เอ่อ ยังคงไปทางนี้ต่อ โอเค ก็จะลองเดินดูหน่อยแล้วกันนะครับ อาจจะช้าเกินไปทุกคน เอาลองลองลองได้ปะโอเค สวยงามอ้ายเกือบไม่ได้เมื่อกี้ <laughs> ได้อยู่นะ เป็นไงบ้าง โอ้โห ยังโกอยู่ โอ้ my god ออลลี่โกจริงๆ สุดจัด อุ้ย เกิดอีกตัว ใครอ่ะ โอ้ ตัวเมียผมไม่เอาอ่ายังคงไม่ diamond เลยนะครับ อ้าว บินมาเสิร์ฟเหรอ เวนเอ้ย บินมาเสิร์ฟไปแน่โถว่าจะไม่เอาก็ไม่ได้นะครับ ปาดมาหานี้จัดไปแล้วกัน นะ ร้องหยอกซ้ายซ้ายตัวเมีย โอ้โห จะมีอีกแล้ว เก็บตัวนี้ก่อน ร้อน เจ็บ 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 สวย โอเค เป็นตัวเมียอีกตัวหนึ่งนะ อยู่นี่นะครับ ได้อยู่ทุกคน ผมว่าผมยิงโดนอยู่นะครับ เลือดไหลอยู่ โอเค เจ็บ ตัวเมียก็น่าจะมีสีแรนะครับ โอ้โห นี่เต็มข้อเลย <laughs> ลูกซอง สี่จี มันแรงมากนะครับ อ่าฮะ ตัวนี้เนาะ บอนสีไบรท์นะครับ อู้สีสวยนะเอาจริงนะครับ ผมขอเก็บหน่อยละกันตัวนี้ สีสวยเลยกับไบรท์ ยังไม่ diamond เลยแฮะ ตามมาทั้งวันแล้วนะ ตัวเมีย feeling ไม่พลาดแบบนี้ โอเค ได้มาอีกหนึ่งนะครับ โอเค สีอะไรอ่ะ สี brown อุ้ยโอ้โหตัวนี้สี่ห้า ตัวนี้มีสี diamond อาม เอาว่ะสี่ถึงห้าจัดไป ไปทุกคนตามไปนะครับ capercaillie นะจังหวะนี้ ในเช้าวันหมอกลงนะครับ ก็นกตัวเนี้ยสี่ถึงห้ากิโล เขาอาจจะเป็น อ่า diamond อาจจะนะ แต่คงจะไม่เยอะมาก แต่คิดว่าอาจจะนะครับ ถ้าเป็น diamond เลยน่าจะเป็นห้า ห้าไปเลยเลยแบบนี้ หรือก็ไม่ก็ห้าถึงหกอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่คิดว่าน่าจะมีสิทธิ์ อาจจะเกือบๆอาจจะได้เสี่ยวนะครับ ขี้เฟสอุ้ยมัดไม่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  สดใหม่สดใหม่ ฟาร์มเฮาส์ ยังไม่มีใครร้อง ข้างหน้าผมนี่แหละผมว่า อาจจะประมาณสองร้อยเมตรไม่เกิน ไม่เกินนี้มากนะครับ อือหือ เข้าป่าต้นไม้แล้วมีหมอกอีกต่างหาก โอ้แม่งเลยอุ้ยร้องเหรอร้องเหรอฟีลิ่ง ไหนอะ diamond ป่ะ โอ้โห เอาอะ โอ้โห diamond หรือเปล่า diamond หรือเปล่า ต้องงี้ดิวะโอ้โหกูเล่นมาทั้งคืน แม่ง สักตัวสินะ โอ้โห โอ้โหยังเหนื่อยเลย โอ้โหสี่จุดเจ็ดสามคะแนน แล้วแล้วก็ diamond ว่ะ โอ้ my god <laughs> เนี่ยน้ำหนักเขาเนี่ยนะครับ สี่จุดเจ็ดสาม กิโล คือคะแนน diamond เนี่ยมันอิงตามน้ำหนักเลย บางตัวนะ ตัวเนี้ยน้ำหนักเนี่ยคือ diamond เนี่ยมัน สี่จุดหก นะครับ ผมต้องลุ้นว่ามันน่ะน้ำหนัก สี่จุดหก ขึ้นไป คือถ้ามันเขียน สี่ขีดห้า เนี่ย มันมีสิทธิ์เป็น diamond เขียนปะ <laughs> สัตว์ใจเว้ยแม่งเอ้ยมันอย่างนี้ดูวะ นะครับไอ้ diamond แล้ว ดีใจอย่างกับถูกหวย ใช่ใช่ ก็จบไปแล้วครับกับคลิปล่านก capercaillie นะ สนุกมากๆเลย <laughs> เออสนุกจริงๆนะครับ เดินในป่าจริงไม่ได้มีแค่ capercaillie นะครับ มีสัตว์หลายตัวมากนะครับ ก็ถ้าเดินยิงอาจจะหลงๆหน่อยนะ เด่นๆก็จะมีตัว Black Grouse นะครับ ผมว่าสวยนะ Black Grouse ตัวข้างหลังครับ ที่อยู่กำแพงนะครับ ก็มี Black Grouse สวยนะครับ ส่วน Hazel ก็เฉยๆแบบไม่เท่าไหร่ ผมว่าตัว capercaillie นี่แหละเด่นสุดแหละ <laughs> หน้าเป็นไก่นะครับ เป็นไก่ยักษ์ สนุกกันไหม <laughs> หวังว่าจะชอบนะครับ เดี๋ยวจะชอบเนี่ยผมจะทำคลิปหน้าอีก จะเป็นสัตว์สปอตไลท์ตัวไหนก็ติดตามชมแล้วกันครับ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายทุกคน สวัสดีครับ